เศรษฐกิจสหรัฐกำลังเจอพายุเฮอริเคน เศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยแน่ๆ เพียงแต่จะเป็นลูกเล็กหรือลูกใหญ่เท่านั้น นี่เป็นคำเตือนจากคุณ jamie dimon ซี อี โอ จาก เจ พี Morgan Chase ธนาคารที่มีสินทรัพย์มากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ส่วนอีกค่ายคือ Morgan Stanley ก็เตือนนะครับว่าเศรษฐกิจถดถอยอาจจะหนักกว่าที่เราคิดไว้ และเศรษฐกิจกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่เป็นคำเตือนของเหล่ากูรูชื่อดังครับ เหตุผลอะไรที่ทำให้แต่ละท่านนั้นมองว่าเศรษฐกิจค่อนข้างจะแย่และเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่ๆ และมุมมองช่วงนี้นะในเรื่องของการลงทุนจะเป็นอย่างไร อิก บรรพต explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ คุณ jamie dimon สุดยอด ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan Chase ธนาคารที่มีสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ออกมาเตือนนะครับบอกว่าความเสี่ยงที่การดำเนินนโยบายเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐ จะส่งผลทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ภาวะถดถอย โดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เขาใช้คำว่าเมฆหมอกปกคลุม แต่ตอนนี้เขาออกมาบอกเองนะว่าขอเปลี่ยนคำพูดเป็นพายุเฮอริเคน เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแน่ๆเพียงแค่พายุจะลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่เท่านั้น เขาประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะยังขยายตัวได้ดีนะ อย่างน้อยๆก็จะไปถึงไตรมาสที่สอง แล้วก็ไตรมาสที่สามของปีนี้ เพราะกำลังซื้อยังดีอยู่ ธุรกิจยังมีสภาพคล่องสูงยังสามารถจ่ายหนี้สินได้ แต่เขามองนะครับว่าเศรษฐกิจหลังจากนั้นเนี่ยคาดเดาได้ยากแล้ว เนื่องจากว่ามีสองปัจจัยที่สำคัญครับ เรื่องแรกคือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อและการดำเนินนโยบายการเงินที่ตึงตัวของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงนะครับนโยบาย คิว ที นะครับที่จะทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับ ณ เวลานี้สภาพอากาศยังคงแดดจ้าอยู่ หลายคนก็คิดว่าโอ้ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเอาอยู่แน่ๆ แต่พายุเฮอริเคนเนี่ยเขามองว่ากำลังก่อตัวอยู่ด้านนอก และกำลังเคลื่อนที่มาหาเรา
ผมคิดว่าจะมีเศรษฐกิจตกต่ำไหม ผมคิดว่ามีนะครับ เศรษฐกิจถดถอยไหมมี แต่วิกฤตเนี่ยผมยังตั้งคำถามว่าหวังว่าคงจะไม่ใช่ถึงขนาดวิกฤต
ครับ
ตอนปี
ครับ
สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยคุณมีวิกฤตทางสถาบันการเงินจริงๆ สถาบันการเงินทั่วโลกเกือบจะไปกันไม่รอดนะครับ ตอนนั้นเพราะคุณมีไอ้ ซี ดี โอ Collateralized Debt Obligation ที่คุณเอาไป เอ่อ แจกจ่ายกันไปทั่ว แล้วก็ใครถือ ซี ดี โอ เนี่ยคุณไม่กล้าจะทำธุรกรรมด้วย แล้วก็ไม่รู้ใครถือบ้างเหมือนกับคุณติดโควิด แล้วไม่อยากจะไปคบค้ากับเขา รอบนี้อันนั้นมันไม่มี มันมี ซี แอล โอ นะครับ อยู่บ้าง แต่ว่าเมื่อเทียบแล้วน้อยกว่า อันนั้นยังเดี๋ยวในส่วนนั้นเราไม่มี ซี ดี โอ อันที่สองก็คือว่าสมัยนั้นเนี่ยแบงค์ที่อเมริกาและที่อื่นๆเนี่ย คา Capital Adequacy Ratio เนี่ยมันประมาณแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มากกว่านั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แบงค์เขามีทุนสำรองพอใช้ได้เลย งั้นแบงค์เขาไม่ค่อยห่วงตัวเองเท่าไหร่ ที่อเมริกาเองเนี่ยผู้บริโภคเองก็มีเงินเต็มแบงค์เลยนะครับ เป็นหนี้น้อยกว่าสมัยนั้นมาก แล้วก็ housing bubble ครั้งนี้ไม่ได้มี housing bubble ครั้งที่แล้ว เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมเนี่ยไอ้วิกฤตแบบครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มี ในเชิงของวิกฤตทางการเงินที่รุนแรง แต่ Hurricane ที่ jamie dimon พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าถ้ากลับไปดูสถิติในอดีตเนี่ยนะครับ ผมว่าธนาคารกลางอเมริกาเอาไม่อยู่หรอก
อืม
เรื่องรอบนี้นะครับ คือเอาเอาตัวเลขง่ายๆ เรากลับมาปัจจุบันตัวเลขง่ายๆ
ครับ
เงินเฟ้อขึ้นไปถึงสูงสุดประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ที่อเมริกา ตอนนี้อยู่ที่ แปด นะครับ อาจจะไหลลงมานิดนึงเหลือ หก อะไรเงี้ยสมมติ แต่ตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยถึงปลายปีนี้เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า ประมาณ แล้วเงินเฟ้อมันมันจะลงไปอย่างมหัศจรรย์ลงมาเหลือมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ภายในปีหน้าเนี่ย ดูจากสถิติในอดีตมันเป็นไปไม่ได้ฮะถ้ากลับไปดูตัวเลขปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดห้าแปดหก นะครับ คุณกลับไปดูเลย ผมกลับไปดูมาแล้วยืนยันอีกที เพราะช่วงนั้นผมเรียนหนังสืออยู่ที่พอดีเลยเนี่ย
ครับ
ไม่เคยเห็นคุณสามารถดึงเงินเฟ้อลงมาได้ ถ้าคุณไม่ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสูงกว่าเงินเฟ้อ คราวนี้เงินเฟ้อตอนนี้มัน แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะอ่ะสมมติว่าดู พี ซี อี มันก็ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วคุณบอกว่าดอกเบี้ยขึ้น สองจุดเจ็ดห้า แล้วหยุดเหรอ ten year bond yield สามเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเหรอ ผมว่าไม่ใช่นะครับ ยกเว้นคุณจะโชคดีว่ามีปัจจัยอื่นอะไรก็เริ่มมาดึงเงินเฟ้อลง แต่ไม่ใช่ปัจจัยจากการขึ้นดอกเบี้ย แต่ย้ำนะครับในอดีตเวลาคุณจะขึ้น คุณจะคุมเงินเฟ้อเนี่ย คุณต้องขึ้นดอกเบี้ยให้สูงกว่าเงินเฟ้อ ไม่ใช่ขึ้นดอกเบี้ยทีละ ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ สองที แล้วบอกเออเดี๋ยวผมจะคอยดูคอยดูขึ้นทีละสลึง แล้วดูซิเงินเฟ้อจะลงหรือเปล่า อันนี้โลกสวยนะครับ ผมคิดว่าตรงกันข้าม ถ้ากลับไปดูตัวเลขอ่ะล่าสุดถ้าใครสนใจจริงๆ อยากไปดูเนี่ย The Economist เขาเขียนบทความละเอียดมากเลย ชื่อว่า A Recession in America by twenty twenty-four is looks likely คือเขาบอกโอ้มาแน่พระเอกตายแน่เลย สองพันยี่สิบสี่ จริงๆแล้วเขาบอกเลยว่า Fortune ห้าร้อย ซี อี โอ เนี่ยสามในสี่ที่เขาไป interview เนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะถดถอยภายในปลายปีหน้า เพราะว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า คือเขาถอยหลังไปเกือบ แปดสิบ ปีเลยเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยเกินกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดิมที่มันศูนย์ใช่ไหมครับ ตอนนี้จะขึ้นไปถึง
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็เกิน สองจุดห้า ใช่ไหมครับ เศรษฐกิจอเมริกาจะเข้าไปสู่ภาวะตกต่ำภายใน สิบแปด เดือน จาก เจ็ด ครั้งที่ขึ้นดอกเบี้ยไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หก ครั้งเศรษฐกิจต้องถดถอย มีครั้งเดียวที่ขึ้นดอกเบี้ยไป สองจุดห้า percentage point แล้วเศรษฐกิจไม่ตกต่ำก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถ้าใครจำได้ ตอนนี้พวกคุณอาจจะจำได้ พวกเราจะจำได้ แอลเลน กรีนสแปนขึ้นดอกเบี้ยไปจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอัตราการว่างงานมันสูงตั้ง ห้าจุดห้า เขาถึงเอาอยู่ แต่รอบเนี้ย เงินเฟ้อมันสูงกว่านั้นตั้งเยอะ มันถึงเอาไม่อยู่แล้วอัตราการว่างงานมันก็ แค่ สามจุดหก คือเศรษฐกิจอเมริกามันมันร้อนกว่าเยอะเลยร้อนแรงกว่าเยอะเลยอะครับเขาถึงกล้ามาให้สัมภาษณ์นะว่าคุณระวังเหอะใส่เข็มขัดนิรภัยไว้เถอะเดี๋ยวข้างหน้าเจอพายุแน่นอนครับ
ภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วถ้าว่ามีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างในปีที่ผ่านมาเราเจอกับช่วงที่เรียกว่า Goldilocks Moment นะคือช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังคงเติบโตได้ดีภายใต้ภาวะเงินเฟ้อที่สามารถควบคุมบริหารจัดการได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผลกระทบจากสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยแหละครับที่ทำให้ภาพดังกล่าวนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับเขาย้ำว่าผมไม่ได้ทำนายนะว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแต่ถ้าถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมฟันธงเหมือนกันว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่เกิดขึ้นในปีนี้ส่วนความเห็นของ Morgan Stanley นะครับที่เตือนว่าเศรษฐกิจมีโอกาสถดถอยมาก อนาคตเศรษฐกิจเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเพราะมันมีเรื่องของความกลัวเงินเฟ้อแล้วก็ความกลัวว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแต่ประโยคที่สำคัญคือ even bigger paradigm shift นะครับคือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เปลี่ยนเกมทั้งกระดานอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เลยนะครับแล้วก็ใช้คำพูดที่ใหญ่โตมากๆเลยนะครับบอกว่าตอนนี้ตลาดเริ่มพูดถึงไฟในที่นี้คือเงินเฟ้อแล้วก็เริ่มพูดถึงน้ำแข็งที่กำลังก่อตัวขึ้นมาในที่นี้คือเศรษฐกิจถดถอยเพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นหนักหรือเบาแค่นั้นเองก็ยังมีโอกาสที่สหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแต่ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่สามารถคาดเดาได้จนกว่าสถานการณ์นั้นจะมาถึงครับเศรษฐกิจเข้าสู่ขาลงแล้วก็ธุรกิจธนาคารเองมีแนวโน้มที่อาจจะเติบโตช้าลงบ้างนะครับถ้าว่าอัตราเงินเฟ้อและตัวเลขคาดการเงินเฟ้อนะยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะมองว่าในอนาคตธนาคารกลางอเมริกาจะดำเนินนโยบายแบบตึงตัวและเพิ่มดอกเบี้ยมากขึ้นแต่แม้ว่าจะเกิดภาวะถดถอยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายแรงเหมือนกับที่เราเห็นในปี สองพันแปด นะหลังจากที่ตลาดเนี่ยเคยเข้าสู่ภาวะกระทิงนะเรื่องของอัตราการกู้ยืมเงินก็อยู่ในระดับที่ต่ำเป็นระยะเวลาที่นานมากๆและมองว่ามันจะไม่มีแบบนั้นอีกแล้วและพอเจอกับเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า สิ่งที่เราเห็นก็คือธนาคารกลางนั้นอัดฉีดเม็ดเงินอย่างเต็มที่เลยนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนะครับก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วกิจกรรม เอ็ม แอนด์ เอ ก็มีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่หลังจากที่เกิดสงครามในยูเครนเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นดอกเบี้ยเริ่มสูงขึ้นก็ทำให้เศรษฐกิจตอนนี้เริ่มเข้าสู่ยุคใหม่แต่ว่า Morgan Stanley เนี่ยเขาใช้คำใหญ่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ากำลังเกิด paradigm shift การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับมันมีสัญญาณหลายอย่างที่ชี้เห็นว่าเศรษฐกิจกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปพลิกหน้ามือเป็นหลังมือหมดยุคเก่าและกำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่แล้วล่ะครับ
ผมเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย จะไหวตัวทันแล้วรู้ว่าตัวเองจะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ย และยอมให้เศรษฐกิจอเมริกาเข้าสู่ภาวะถดถอยปลายปีหน้าและต้นปีโน้น เมื่อถดถอยแล้วเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหา stagflation เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะถูกกดลงไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจติดลบ เมื่อทำอย่างนั้นสำเร็จแล้วเนี่ย ปัญหามันจะมีว่าตอนฟื้นเนี่ยอาจจะฟื้นช้า เพราะว่าปัจจัยที่เราว่า paradigm shift เนี่ยแล้วผมจะเดาว่า Morgan Stanley ก็พูดถึง fire and ice เนี่ย fire คือช่วงแรกที่เศรษฐกิจร้อนแรง แล้วพอสยบไฟได้อย่างที่ผมว่าทำให้เศรษฐกิจตรงได้เนี่ยเศรษฐกิจฟื้นช้าเลยกลายเป็นไอซ์มันก็เลยเป็นเย็นไปหมดเลยเศรษฐกิจเนี่ย พยายามจะอุ่นเครื่องติดเครื่องก็เครื่องไม่ติด สาสาเหตุที่เครื่องไม่ติดเพราะว่ารอบนี้ จะไปให้ธนาคารกลางสหรัฐไปทำ คิว อี แบบเดิมเขาคงไม่ทำแล้ว จะให้ธนาคารกลางสหรัฐกดดอกเบี้ยลงเหลือศูนย์เขาก็ไม่กล้าทำแล้วเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อจะกลับมาอีก ในขณะเดียวกันปัจจัยที่ทำให้ ราคา ค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยที่ผมว่าคือ deglobalization ที่ว่านะครับไม่ว่าจะ deglobalization ที่ยุโรป กับรัสเซีย หรือว่าที่อเมริกากับจีนจะมีเรื่องของ คอป ยี่สิบหก ซึ่งทำให้คุณจะต้องพยายามเปลี่ยนใช้พลังงานที่แพงขึ้นเรื่อยๆจะมีเรื่องของแม้กระทั่งเรื่อง aging เนี่ยผมคิดว่าถึงจุดหนึ่ง aging เวลาคุณไม่มีแรงงานแรงงานขาดแคลนอย่างที่อเมริกาเนี่ยมันไม่ได้แก้ง่ายๆแล้วก็แรงงานก็มีการเรียกร้องทางการเมือง ว่าต้องการให้มีความเท่าเทียมกันมากขึ้นก็คือต้องจ่ายเงินเดือนให้มนุษย์เงินเดือนมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาคนที่รวยคือเจ้าของหุ้นไม่ใช่เจ้าของแรงงานประเด็นพวกนี้จะทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้น
ขอบคุณมุมมองดีๆจากอาจารย์ศุภวุฒิสายเชื้อด้วยนะครับแม้ว่าทาง Morgan Stanley ไม่ได้พูดชัดนะว่า Paradigm Shift จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแต่เขามองนะครับว่าช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนับจากนี้ไปจะเห็นภาพแน่ๆธุรกิจกำลังเข้าสู่วัฏจักรใหม่มันใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าเราจะรู้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรทำการอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นบริษัทไหนก็ตามที่ปรับตัวได้คนนั้นจะเป็นผู้ชนะส่วนมุมมองของคุณคาร์ลไอคานนักลงทุนตัวพ่อนะครับที่มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญเขาบอกนะครับว่าผมคิดว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มถดถอยและอาจจะหนักมากกว่านั้นโอ้โหมันมีหนักมากกว่าเศรษฐกิจถดถอยอีกแล้วครับคุณคาร์ลไอคานก็คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจจะเริ่มได้รับผลกระทบหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นครับจากการที่ผู้บริโภคตอนนี้กำลังสู้กับเงินเฟ้อโอ้โหค่าครองชีพแพงหูฉี่เลยละครับรวมไปถึงตลาดทุนหลายแห่งก็ต้องรับมือกับภาวะเศรษฐกิจหลังจากที่เจอกับสงครามยูเครนแล้วก็มองนะครับว่าตอนนี้บริษัทไม่พร้อมนะในการที่รับมือกับพายุเศรษฐกิจลูกนี้เขาเน้นย้ำนะครับว่าภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นเป็นสัญญาณเตือนใหม่รวมไปถึงปัญหาห่วงโซ่อุปทาน supply chain เนี่ยยังคงมีอยู่แล้วก็การควบคุมราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้ทำได้ง่ายเลยนะครับสงครามก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกนะซึ่งเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่แย่นะถ้าว่าปล่อยให้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาบอกว่าผมไม่รู้จริงๆนะว่าจะหาทางลงให้สวยงามในเรื่องนี้ได้อย่างไรผมคิดว่ามันเป็นการลงที่ค่อนข้างจะสาหัสและเจ็บปวดมากๆนะครับและอย่าลืมนะครับว่านักลงทุนรายย่อยเข้ามาเดิมพันในตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้นเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยขาดกลยุทธ์ในการลงทุนและเรื่องที่น่าเศร้าคือหลายคนไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ตลาดไม่ได้เป็นบ่อนการพนันซะทีเดียวนะครับคนที่อยู่ในตลาดหลายคนเก่งมากนะแต่ก็มีหลายคนที่มองว่าตลาดหุ้นคือสถานที่ที่มาพนันกันซึ่งแน่นอนครับใครคิดอย่างนี้แล้วไม่ได้เตรียมตัวให้ดีจะเกิดความเสียหายในการลงทุนครับสรุปว่าส่วนใหญ่ กลัวเรื่องของเงินเฟ้อ แล้วกลัวว่าจะลากยาว แล้วก็กลัวว่าธนาคารกลางจะเอาไม่อยู่ทำไมต้องเร่งเครื่องใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัว แล้วก็ทำให้ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดนั้นพังลงมาทั้งหมดคำถามคือแล้วเราจะลงทุนยังไงดีครับ ผมขอปิดท้ายไอเดียการลงทุนดีๆของคุณโฮเวิร์ดมาร์คซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนระดับโลกไอดอลส่วนตัวผมเองเลยนะครับ คุณโฮเวิร์ดมาร์คเนี่ยเป็นนักลงทุนมือเก่าครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Oaktree Capital มีสไตล์การลงทุนแบบ วี ไอ เน้นหุ้นคุณค่าครับ ท่านเพิ่งจะให้ไปสัมภาษณ์ที่ Bloomberg นะยังไงก็ไปฟังฉบับเต็มได้เลยนะครับ ผมสรุปให้ประมาณนี้นะครับที่มีความเห็นที่อาจจะเหมือนแล้วก็ต่างจากกูรูที่ผมนำมาวิเคราะห์ให้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับ อย่างแรกตอนนี้นักลงทุนมองว่าบรรยากาศในการลงทุนมีความสมดุลมากขึ้นละ ความหมายคือนักลงทุนบู๊น้อยลงครับ แต่ก็มีมุมมองที่ดีขึ้นกว่าตอนที่มีการปรับฐานแรงในช่วงตอนต้น แต่ไม่ใช่ช่วงกระทิงอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โดยเฉพาะถ้าตลาดเต็มไปด้วยความโลภทุกคนพร้อมใจนะครับในการที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมันจะเป็นงานที่ยากมากสำหรับนักลงทุนประเภทที่เป็น วี ไอ เพราะว่าหาหุ้นที่มีคุณภาพแต่ราคาถูกได้ยากเหลือเกินครับ ถัดมาสไตล์ของคุณโฮเวิร์ดมาร์คก็บอกว่าปรัชญาที่ยึดถือมาโดยตลอดนับตั้งแต่มีการก่อตั้งกองทุนมาคือจะไม่จับจังหวะในการลงทุนของตลาด แล้วก็ยืนยันใน สอง ประเด็นครับ เรื่องแรกกองทุนไม่เคยขายหุ้นออกมาเพื่อหนีตาย แล้วก็ขายเพื่อเอาเงินสดไปเพื่อรอจังหวะที่ตลาดรุ่งหนักนะครับและสองครับไม่เคยบอกว่าตอนนี้ราคาหุ้นถูกแล้ว แต่อีก หก เดือนราคาหุ้นจะถูกลงไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรออีก หก เดือนแล้วค่อยมาซื้อเขาไม่ทำแบบนั้น คือได้เห็นว่าตอนนี้มีหุ้นที่มีคุณภาพดี แต่ราคาถูกก็จะซื้อไปก่อน และถ้า หก เดือนข้างหน้าราคาถูกลงไปอีกก็จะซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับเพราะคุณโฮเวิร์ดมาร์คเขาเชื่อนะครับว่าดีกว่าเรามานั่งกังวลนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องมาคาดการณ์นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก หก เดือนข้างหน้านั่นไม่ใช่สไตล์ของเขาครับและชวนคิดต่อนะครับว่าถ้าสินทรัพย์ร่วงหนักนั่นก็แปลว่าโอกาสได้กำไรก็จะเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นสินทรัพย์ที่ดีจริงนะที่สำคัญไม่มีใครรู้นะครับว่าอัตราเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรและไม่มีใครรู้ว่าเศรษฐกิจจะแย่นานแค่ไหนดังนั้นสไตล์ของคุณโฮเวิร์ดมาร์คคือไม่ตัดสินใจซื้อขายตามภาวะเศรษฐกิจนะไม่ได้ดูเรื่องของ macroeconomics นะครับเขาอธิบายว่าภาวะเศรษฐกิจภาพใหญ่ถามว่าสำคัญไหมจริงๆสำคัญนะแต่ปัญหาที่สำคัญกว่าคือคนส่วนใหญ่วิเคราะห์แล้วมันวิเคราะห์ไม่ค่อยถูกนะครับอย่างตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของสงครามการท้าชิงความเป็นมหาอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็เพิ่งผ่านพ้นช่วงดอกเบี้ยต่ำมากๆแต่ไม่มีใครฟันธงได้ถูกตลอดกาลนะฮะซึ่งถ้าเป็นสไตล์ของ Oaktree Capital คือการวิเคราะห์แบบ bottom up คือดูปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนั้นๆและแน่นอนนะครับว่าถามว่าตลาดไหนน่าสนใจหนึ่งในคำตอบของเขาคือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเพราะมีกฎระเบียบชัดเจนโอกาสเติบโตสดใสแต่ราคาไม่ค่อยจะถูกส่วนใหญ่มักจะแพงโดยสำหรับถ้าเป็นในมุมของตลาดจีนแล้วก็อินเดียเขามองว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะในช่วงปีที่ผ่านมานักลงทุนระดับโลกหลายคนบอกว่าโหตลาดจีนไม่น่าลงทุนแล้วแต่ในมุมของคุณโฮเวิร์ดมาร์กส์บอกว่าถ้ามีคนพูดแบบนี้นะคุณโฮเวิร์ดมาร์กส์เนี่ยจะเข้าไปดูเลยและทำการบ้านเยอะๆเพราะมันจะมีของดีราคาถูกซ่อนอยู่เสมอครับสรุปคือมองเห็นโอกาสได้เสมอนั่นเองนะครับถ้าเป็นสไตล์ของคุณโฮเวิร์ดมาร์กส์นะครับ ถ้ามาดูมุมมองในภาพใหญ่จะเห็นว่ากูรูระดับโลกหลายคนมองเรื่องของความเสี่ยง และมองว่าเศรษฐกิจนั้นมีโอกาสเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่ๆ แต่ถ้าเป็นมุมมองของคุณโฮเวิร์ดมาร์กบอกว่าอ้าวแล้วยังไงนะเศรษฐกิจถดถอยแล้วยังไงจริงๆ เห็นโอกาสในการลงทุนได้เสมอ แล้วเขาจะมองหาสินทรัพย์นะครับที่มีคุณภาพดีราคาร่วงลงมาและคนไม่ค่อยสนใจ เพราะนั่นคือโอกาสที่จะทำให้เรานั้นเจอเพชรในตมนั่นเอง ถ้าเราไม่ลงทุนตอนนี้เราจะไปลงทุนตอนไหนนะครับเพียงแต่ว่า keyword ที่สำคัญคือต้องศึกษาหาข้อมูลอย่างใกล้ชิดและทำการบ้านอย่างละเอียด และอย่าไปตามฝูงชนนะครับและนี่คือทั้งหมดสำหรับอิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ แต่ละท่านชื่นชอบไหมครับ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะเลยนะครับ YouTube อย่าลืม Subscribe กันด้วยเรามี TikTok อย่าลืมไป Follow กันด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ